เป็นจริงเหรอ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล วันนี้เราอยู่ที่ Wine Connection ที่ K Village อยู่กับเจ้าของ shop บ้านๆด้วย
อายา
พูดอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยนะคะ แปลว่าอะไรคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เอ่อ ถ้าอยากคุยกับเจ้าของเว็บไซต์นี่ติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ศูนย์แปดสามแปดสองเก้าสามแปดศูนย์ศูนย์หรือ หรืออ่ะไม่ได้ยิน ศูนย์แปดสามแปดสองเก้าสามแปดศูนย์ศูนย์จะมี ไอ ดี ไลน์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท shopbanban shop shopbanban com
ใน shop มีมีอะไรแบบน่าสนใจแนะนำเพื่อนๆวันนี้หน่อย
อ่ามี มีมีฟูโก้นะครับ อันนี้พุงหายขาลดขาเล็กหนึ่งกระปุกเนี่ยพันเก้าปกติขายกระปุกละสองหมื่นเจ็ดตอนนี้ลดใช่ลดพิเศษ
สองหมื่นเจ็ด
ปกติสองหมื่นเจ็ดเป็นกระปุกใหญ่มีทั้งหมดเก้าสิบห้าเม็ดแต่เนี้ยคือเราทำทำกระปุกเล็กลงมาเลยขายแค่พันเก้ามีทั้งหมดเก้าสิบเม็ดอืม
ผลลัพธ์
ผลลัพธ์ก็คือกินแล้วพุงหายแขนลดขาเล็ก แล้วก็ฟูโก้เนี่ย อ่านำเข้ามาจากอเมริกาโอเคไหมครับ แต่ว่าผลิตอยู่แถวๆคลองเตยนี่แหละ แล้วก็ส่งไปนู่นแล้วก็กลับมาขายที่นี่
โอเค อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมอ่ะ สวัสดีค่ะ